ปรากฏว่ายุบค่ะ ไอ้ที่จะเป็นเหมือนฝีเป็นหนองเนี่ยยุบต้องปลูกไปแล้วค่ะเดี๋ยวแม่ปูจะไปซื้อมา สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ครัวบ้านปันปรายนะคะแต่วันนี้ไม่ได้มาทำกับข้าวนะคะพอดีว่า จะคุยกันถึงเรื่อง ขมิ้นชันนะคะตัวนี้เป็นขมิ้นบ้านตัวที่เราไว้ทำกับข้าวนะคะไว้ผสมใน แกงใต้หรือว่า อะไรอะ คือสมุนไพรตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าแม่ปูคันหรืออะไรนะคะก็มักจะเอามาทาซึ่งก็ช่วยแก้คันได้แต่ที่ประทับใจก็คือว่าเมื่อวันก่อนนะคะแม่ปูเนี่ยถูกไฟ เขาเรียกว่าไงไปทอดหมูกรอบนะคะแล้วก็ทำให้น้ำมันกระเด็นใส่ตรงนี้ค่ะแต่อันนี้คือทาไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะมีรูปให้ดูอีกรูปหนึ่งรูปนั้นเนี่ยจริงๆก็ผ่านมาได้สักพักหนึ่งละมันเป็นอย่างนี้ก่อนก็คือพอ เราทอดหมูกรอบแล้วน้ำมันลวกใส่นะคะน้ำมันกระเด็นใส่ปุ๊บเนี่ยก็รีบไปล้างแต่ด้วยความว่ากลัวของไหม้ก็คือยังไม่ไปตามหาว่าต้องเอาว่านหางจระเข้มาทาหรือว่าเอาเจลมาทา ก็เลยรีบนะคะกลัวของไหม้ก็เลยใช้เวลาเสียเวลาไปหน่อยนึงแต่สุดท้ายก็มาทานะคะรีบมาทาเจลว่านหางจระเข้ ผลปรากฏว่า เขาก็จะเป็นดำๆนะคะเป็นเหมือน รอยไหม้รอยลวกนะคะที่เป็นสีคล้ำนะคะแต่ว่าไม่พองนะคะอาจจะมีพองบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะคราวนี้ว่าช่วงนี้เนี่ยบ้านแม่ปูกำลังจัดสวนนะคะก็เลยแบบเอามือล้วงดินบ้างทำอะไรบ้างบ่อยๆก็ไม่ได้ระวัง ปรากฏว่าตรงเนี้ยค่ะมันเป็นแผลถลอกไอ้ตัวสีน้ำตาลที่เป็นเหมือนจะสะเก็ดนะคะหลุด ปรากฏว่า สักวันสองวันเป็นหนองค่ะเดี๋ยวจะมีรูปนะคะตัวนี้เนี่ยนี่คือผ่านมาวันหนึ่งแล้วก็คือยุบละ แต่ตอนนั้นนี่ปวดมากคือพอเราตื่นเช้ามาเฮ้ยปวดจังเลยปวดแบบเราเดินสะบัดแขนเนี่ย ก็ปวดนะคะปวดก็เลยคิดว่าเดี๋ยวต้องแวะไปซื้อยาแก้อักเสบมาทานแล้วล่ะเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวปวดมากแล้วก็ดีไม่ดีจะเป็นไข้เพราะตรงนี้นี่บวมมากเลยรอบๆแผลเนี่ยค่ะคือจะเป็นบวมแล้วก็แดงนะคะ แต่ที่จะมาแนะนำก็คือว่าขมิ้นชันนะคะช่วยได้ แม่ปูนไปเจอน้องคนหนึ่งที่ตลาดเขาบอกเจ๊ไอ้นี่เจ๊โดนน้ำมันลวกเหรอเราบอกว่าใช่ นี่เจ๊ใช้ขมิ้นชันนะแล้วเขาก็ไปหยิบเขาพอดีน้องนั่นเป็นน้องขายผักนะคะไปหยิบอยู่ที่ร้านผักของเขาเองนั่นแหละนะคะเอามา น่าจะเป็นน้องไทยใหญ่นะคะน้องก็บอกว่าเจ๊ต้องเอาแล้วเขาก็ถือมีดมาเลยอย่างนี้แล้วก็ฝนนะคะเดี๋ยวจะมีรูปให้ดูฝนอย่างนี้เลยค่ะ ฝนเสร็จเขาบอกว่าหรือว่าถ้าเจ๊มีเหมือนหินลับมีดแต่เขาบอกว่าไม่งั้นก็อาจจะเป็นแบบ ขี้หินอะไรคะมันหลุดออกมาใช่ไหมคะแล้วก็จะทำให้แบบแผลสกปรกเขาบอกขูดเอาอย่างนี้ดีกว่าแล้วเขาก็มาขูด แล้วเขาก็มาทาให้แม่ปูทาอย่างนี้นะคะ อย่างที่ในรูปเลย เพราะว่าอันนี้คือทาเสร็จไปแล้ว แม่ปูให้ดู ว่าเราทากันง่าย ๆ ขนาดนี้ที่ร้านนั้นเลย แล้วน้องเขาก็บอกก็ให้แม่ปูมาชิ้นหนึ่งบอกว่าไปทา ปรากฏว่ากลับมาบ้านก็ไม่ได้สนใจอะไร อาบน้ำ นอน อ่ะ ปรากฏว่ายุบค่ะ ไอลักษณะที่เป็นการอักเสบที่จะเป็นเหมือนฝีเป็นหนองเนี่ยยุบเลยแล้วก็คำว่ายุบเนี่ยไม่ใช่ยุบแบบขนาดนี้นะคะแต่ว่ามันไม่ปวดละ เราไม่ต้องไปซื้อยามารับประทานละนี่คือช่วยได้เลยก็เลยอยากจะมาบอกเล่าให้ทุกคนฟังว่าเนี่ยสงสัยต้องปลูกไว้แล้วค่ะเดี๋ยวแม่ปูจะไปซื้อมาสัก 3-4 ขีดหรือครึ่งโลปลูกไว้ดีกว่าเพราะว่ามีประโยชน์มากเลยแล้วไม่นึกเลยว่าขมิ้น สดๆเนี่ย จริงๆแล้วยิ่งสดเนี่ย มันเหมือนกับตัวยาของมันใหม่อ่ะ มาปุ๊บเนี่ยแป๊บเดียวหายเลยโอ้ประทับใจอันนี้คือยุบแล้วแล้วนี่อ่ะจริงๆเนี่ยเพิ่งทาเพราะว่าอยากจะถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะคะว่า มันยุบจริงๆนะมันแบนมากเดี๋ยวจะมีรูปให้ดูว่า หายแน่ๆอย่างเงี้ยค่ะ เอาละค่ะก็มาเล่าให้ฟังเฉยๆนะคะคือเรื่องดีอยากบอกต่ออยากให้ทุกคนหามาปลูกไว้เดี๋ยวแม่ปูจะลองปลูกให้ดูแล้วก็ถ่ายคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะวันนี้มาเล่าเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆให้ฟังแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ